นี้ไอ้เจ้า มิลินดา จะอาบน้ำแล้วครับ โอเคอันดับแรกไปจับแขนจับก่อนโอเค ค่อยๆเอาน้ำลูบ กลัวมากเลยนะเนี่ย อาบน้ำเนี่ย ต้องค่อยๆน้ำมาลูบก่อนครับจะได้ไม่ตื่น เป็นไง จะหนีไปไหนทุกครั้งอาบน้ำอย่างนี้
ดูเร็วมันหนาวเอาสบู่ใส่ด้วย
มันไม่หนาวเลย
สบู่ใส่ด้วย
อ้าวหน้าล้างหน้า
อืม
เขาไม่ชอบน้ำถูหน้า
เอาขี้ตาออกอืม
แต่ว่า ดู ขี้ตาใครวะเนี่ย เอาคัตบัตรมาให้หน่อย
ขี้หูด้วย
คัตบัตรเลยนะนี่ขั้นแรกคือ เอาน้ำเปล่านะครับ อุ่นๆโอเค ล้างตัว เป็นการ ล้างสบู่ครับ ถูสบู่ตามขน นี่ตรงตัว เท้า ไม่เป็นไรอ่ะ นี่คือเป็นสบู่แมวโดยเฉพาะนะครับแบบอ่อนโยน ไม่ให้โดนตานะครับ แล้วก็ใบหู นะครับ จริงๆเราก็ชอบอยู่นะแต่ตกใจ โอเค เป็นลินด้าโอเคแล้ว โอเค มาผ้าผมมา